Reboot Teammate เพื่อนๆจะต้องทำการชุบเพื่อนที่รถชุบ แต่เอา location ของรถชุบมาให้ดูก่อนนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเน้นทำเฉพาะ quest นี้ เพราะอยากจะ level up เต็มที่แล้วนะคะ ก็สามารถไปช่วยกันทำตามจุดพวกนี้ได้ ก่อนอื่นเพื่อนเราก็จะต้องตายนะคะ เมื่อเพื่อนเสียเลือดจนหมดไม่ว่าจะถูกยิงตกจากที่สูงหรือว่าโดนไฟแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นแถบเลือดเป็นสีแดง เมื่อแถบเลือดนี้มันหมดแล้วนะคะ เพื่อนก็จะกลายเป็นการ์ด เดี๋ยวดูนะคะ นี่นะคะ เลือดสีแดงหมดแล้วก็จะเห็นว่าเพื่อนตัวแตกของร่วงแล้วก็มีการ์ด drop การ์ดพวกนี้จะมีเวลานับถอยหลังด้วย ถ้าเราไม่ได้เก็บนะคะ มันจะหายไปและไม่สามารถทำการที่จะชุบเพื่อนที่เราชุบให้เขากลับมาเล่นกับเราต่อได้ ก็เก็บแล้วนะคะ 2 อัน ไม่จำเป็นจะต้องไปกด E นะคะ แค่เดินชนมันก็จะได้แล้ว เมื่อเรามีการชุบในตัวและทำการเปิดแมปนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเกมบอกเลยว่าไอ้รถชุบแต่ละคันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้าง มีที่ไหนที่ใกล้ที่สุดก็ไปที่นั่นนะคะ หรืออาจจะไปที่ที่แบบอาจจะไกลหน่อยแต่ว่าเลี่ยงเมืองเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเจอกับคนอื่นที่เขาอาจจะมาชุบเพื่อนเหมือนกัน นี่คือจำนวนครั้งที่เราจะต้องชุบ จำนวนครั้งนะคะ ไม่ใช่จำนวนคนที่เราชุบได้ อย่างเมื่อกี้ทรายเก็บการ์ดมา2คน ถ้าชุบเสร็จนะคะ ก็จะนับเป็น1ครั้ง ไม่ใช่2นะ มาถึงรถชุบแล้วนะคะ กด E ที่รถชุบก็จะเป็นการชุบเพื่อน มันจะนับเวลาถอยหลังจนกว่าจะเสร็จแบบนี้ ถ้าปล่อยมือออกหรือว่าหันไปทางอื่น จะเป็นการ cancel รถชุบที่ชุบได้นะคะ จะต้องเป็นเครื่องหมายวงกลม แล้วก็มีขีด ถ้าเป็นรูปแบตเตอรี่ เราจะต้องรอ พอชุบเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนก็จะบินลงมาจากฟ้าแบบนี้ค่ะ ตอนทำการชุบนะคะ ไม่ว่าจะชุบที่รถหรือว่าดึงเพื่อนที่ล้มลงเราสามารถช่วยกันทำได้ มันจะทำให้ประหยัดเวลาชุบได้เร็วขึ้น และที่รถชุบนะคะ ถ้าเกิดมีการชุบไปแล้ว มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบตเตอรี่สีแดง ใครอยากจะชุบต่อจะต้องรอจนกว่ามันจะหายดีเลย์ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะชุบอีกครั้งก็จะต้องรอให้แบตเตอรี่มันเต็มนะคะ เป็นการรอมันดีเลย์นิดนึง ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support กันได้ง่ายๆ โดยการ donate มายัง True Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code นี้ได้เลยค่ะ